จังหวะของผู้ชนะ คุณคิดว่าจังหวะของผู้ชนะนั้นจะต้องเป็นยังไง จะต้องรวดเร็วที่สุด ว่องไวที่สุด เฉียบขาดที่สุด หรือจะต้องเป็นยังไงคะ มีเรื่องเล่าจากเรื่องสามก๊ก เมื่อครั้งที่สุมาอี้ต้องการที่จะกำจัดเบ้งตัด ซึ่งกำลังเป็นตัวไส้ศึกคนสำคัญให้กับขงเบ้ง เขาเร่งรุดหน้าเดินทัพทั้งวันทั้งคืน เพื่อไม่ให้เบ้งตัดตั้งตัวได้ทันค่ะ ก่อนที่จะประชิดเมืองและสังหารเบ้งตัดอย่างรวดเร็ว ในเวลาต่อมาสุมาอี้ได้เผชิญหน้ากับขงเบ้งโดยตรง ทั้งสองประลองปัญญากันจนสุมาอี้รู้ตัวว่าด้อยกว่า เขาจึงดึงเกมให้ช้าลง ให้ยืดเยื้อไม่ออกรบ ไม่รีบร้อน ก่อนที่จะอดทนรอให้ขงเบ้งนั้นป่วยตายไปเอง และต่อมาสุมาอี้ก็ถูกถอดออกจากตำแหน่งสำคัญ เพื่อเปิดทางให้ขาใหญ่โจซองขึ้นมาครองอำนาจ เขาไม่โวยวาย ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามเกม ก่อนที่จะไปใช้ชีวิตแบบ slow life นอนสบายใจอยู่ที่บ้าน และเวลาต่อมา โจซองผู้ครองอำนาจเกิดชะล่าใจ ยกกำลังพลทั้งหมดของตนออกไปข้างนอกเมือง สุมาอี้ที่แอบเตรียมตัวซ่องสุมกำลังพลเอาไว้อยู่แล้ว จึงเข้ายึดอำนาจ บริหารการปกครองคืนได้อย่างรวดเร็ว นับจากนั้นเป็นต้นมา อำนาจปกครองสูงสุดก็ตกอยู่ในกำมือของสุมาอี้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ก่อนที่เขาจะส่งต่อให้รุ่นลูก รุ่นหลานสืบต่อไป แผ่นดินสามก๊กจึงรวมเป็นหนึ่งได้ด้วยตระกูลสุมาค่ะ ทุกวันนี้หลายท่านยกให้สุมาอี้คือผู้ชนะแห่งสามก๊ก เพราะว่าตระกูลของเขาเป็นผู้รวบรวมแผ่นดินได้ ถ้าหากเอาแผ่นดินเป็นตัวชี้วัด ก็คงต้องบอกว่าเป็นไปตามนั้น และปฏิเสธไม่ได้ด้วยว่ากลวิธีของเขาน่าศึกษายิ่งนัก และเมื่อพิจารณาดูแล้วก็จะเห็นอย่างชัดเจนทันทีว่า ผู้ชนะอย่างสุมาอี้นั้นไม่ยึดมั่นกับวิธีการใดวิธีการหนึ่ง บางครั้งเร่งรีบว่องไว บางครั้งกลับยืดเยื้อเชื่องช้า นั่นเป็นเพราะเขารู้จักวิถีแห่งผู้ชนะอย่างแท้จริง ผู้ชนะจะเร่งจังหวะให้เร็วขึ้นได้หากตนได้ประโยชน์ ผู้ชนะจะดึงจังหวะให้ช้าลงได้หากตนได้ประโยชน์ ผู้ชนะจะหยุดนิ่ง รอเฉยอยู่ได้หากตนได้ประโยชน์ ผู้ชนะจะคว้าโอกาสทันทีที่พร้อมหากตนได้ประโยชน์ แล้วกับคุณล่ะคะ ทุกวันนี้ดำเนินชีวิตอยู่ในจังหวะที่ควรจะเป็นไหม เรื่องที่ควรเร็วกลับดึงช้า เรื่องที่ควรช้ากลับเร่งรีบ เรื่องที่ควรทำกลับหยุดทำ เรื่องที่ควรหยุดกลับทำอยู่นั่นแหละ ถ้าหากทุกจังหวะในชีวิตของคุณมันกลับตาลปัตรเช่นนี้ คุณไม่มีทางที่จะเป็นผู้ชนะอย่างสุมาอี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ และครูเก๋เองนะคะ ได้อ่านบทความนี้ผ่านทางเพจ Facebook แล้วเพิ่งจะอ่านจบเมื่อสักครู่ ก็คิดว่ามันจริงนะ ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตบางครั้งบางคนไม่ได้ใช้วิจารณญาณในการใช้ชีวิต ต้องขอบคุณเพจที่มีชื่อว่าปรัชญาคำคมเป็นอย่างมากเลยนะคะ ให้เครดิตเขาไว้เลย เพราะว่าครูเก๋อ่านเจอแล้วครูเก๋ก็เอามาถ่ายทอดให้กับทุกๆคนได้ฟัง มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตให้มันถูกจังหวะ อันไหนควรรีบ อันไหนควรช้า อันไหนควรโวยวาย อันไหนควรพูด อันไหนควรนิ่ง อันไหนที่มันจะเกิดประโยชน์สูงสุดเราก็ควรทำแบบนั้น อันนี้ก็เลยเอามาฝากทุกๆคนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ